จ๊ะเอ๋บุญชู สวัสดีค่ะเร็วๆลูก อุ้ยไม่ใช่ สวัสดีครับบุญชูครับผม บุญชูมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้แม่น้อยก็เอาน้องบุญชูมาก่อนเพื่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้กินอิ่มแล้วค่ะ เช็ดหน้าเช็ดตาให้ค่ะ รู้สึกก็จะง่วงแล้วนะคะเนี่ย ง่วงนะคะ โอ้ยกล้องอยู่กับพี่บุญหนุนค่ะ อยู่กับพี่บุญหนุนนะคะ เนี่ยค่ะ พี่บุญหนุนก็กินอิ่มแต่งตัวแล้วนะคะ เนี่ย ส่วนพี่บุญส่งก็นอนค่ะ จมูกสีชมพู สีส้มๆนะคะ พี่บุญส่งค่ะ เนี่ยค่ะ พี่บุญส่งนอนแล้วนะคะ แล้วก็ไปดูหมิวน้อยค่ะ ทุกท่านค่ะหมิวน้อยก็กินอิ่มเมื่อกี้ค่ะ โอ้กินเหลือนะคะ เดี๋ยวตื่นมาก็น่าจะกินอีกนะคะเนี่ยค่ะ มาฝั่งนี้ค่ะ โอ้ยังมีหมิวน้อยอยู่ฝั่งนี้อีกนะคะเนี่ย ตากลมๆน่ารักน่ารักอย่างนี้ค่ะ โอ้ยมองไม่เห็นเลย <laughs> ดูพี่บุญส่งละกันค่ะ กล้องก็สายไปสายมานะคะ เนี่ยค่ะจ้าเอบุญชู โอ้บุญชูครับ ผมชื่อบุญชูง่วงแล้วเหรอลูกนอนซะ บุญชูนอนนะลูกนะหลับตานะ หลับตาเลย เอาเบาะมาไว้ให้ก็ร่วงหล่นนะคะ เพราะว่าหยอกกันมากค่ะ หยอกกันค่ะนอนเลยลูกนอนเลย นอนเลยนะคะ นอนเลยลูก บุญชูจะนอนแล้วครับผม ครับบุญชูง่วงแล้วครับ บุญชูง่วงแล้วนะครับ โอ้ยกล้องทำไมมันเป็นลายๆ โฟกัสไม่ถูกที่ก็จะลายๆนะคะ เนี่ยค่ะ ผมจะนอนกับพี่บุญหนุนครับ เนี่ยค่ะ ผมจะนอนกับพี่บุญหนุนครับผม นอนซะลูกบุญชูหลับตาเนอะนอนนะ ครับ นอนซะลูก นอนนะลูกนะ เดี๋ยวปล่อยให้นอนนะคะ ครับเดี๋ยวเรามาดูมุมนี้นะคะ จะดูพี่บุญหลายค่ะ พี่บุญหลาย พี่บุญหลายนอนเป็นถังแก๊สเลยนะ พี่บุญหลายนะ โอ้ยกล้อง นอนเป็นถังแก๊สเลยนะลูกนะ แม่จะน้ำแข็งมาใส่ให้นะร้อน เพราะพี่บุญมีชอบ โอ้กล้อง ซูมไกลๆ ใกล้ๆก็เป็นลายๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ เอาความน่ารักของเด็กๆบ้านสามบุญมาฝากทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็คือกินอาหารอิ่มค่ะ อิ่มแล้วก็จะนอนที่ใครที่มันนะคะ แล้วแต่จะชอบนะคะ นะคะ โอ้ยพี่บุญมีเนี่ยค่ะ พี่บุญมีค่ะ พี่บุญมีค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆนอนก่อน สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บุญชู บ๊ายบาย บุญชูไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ